สำหรับ Vios นะครับคันนี้ได้เป็นรถเช่าหมดสัญญาเข้ามานะข้อดีของเขาคืออะไรนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนมีประวัติเข้าศูนย์เช็คศูนย์เคลมศูนย์นะครับผม นะครับยังใหม่ยังสวยไฟหน้านะครับ multi reflector สภาพโคมไฟยังใส นะมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับผม กระจังด้านหน้านะครับเป็นแบบ T-shape แบบนี้เลยสำหรับด้านท้ายนะฮะไม่มีริ้วรอยนะเนี่ยสวยๆมีเซ็นเซอร์กะระยะอีก2จุดไฟเบรกไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว ภายในก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับเนี่ยเบาะต่างๆสภาพตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาด เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำข้อดีของเขาคืออะไรนะครับไม่อมความร้อนนะครับเนี่ยสะอาดมากพวงมาลัย3ก้านไม่มีลอกไม่มีร่อน สำหรับคันนี้นะไมล์แค่100,000 โลนะครับราคา 339,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,800 ใครสนใจอย่าพลาดคลิปนี้นะ สวัสดีครับผมบอยนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับรถมือ2คัดเกรดนะครับวันนี้นะครับผมพามาดูเป็นตัว Toyota Vios นะครับเป็นตัว 1.5E ปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 คันนี้สีบรอนซ์เงิน สำหรับคันนี้นะครับไม่ใช่เป็นรถบ้านนะครับเป็นรถหน่วยงาน ที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับมีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นตรงนี้เลยนะครับมีการตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะครับมีประวัติการเคลมศูนย์นะฮะแล้วก็ไมล์แค่ 100,000 โล 100,000 โลกับปี 17 นะฮะที่จดทะเบียนในปี 18 นะฮะถ้าเทียบกันแล้วนะถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับคันนี้ราคาก็โดนๆเลยเพียง 339,000 นะฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่เพียงเดือนละประมาณ 5,800 บาท นะฮะผ่อนได้สูงสุด 84 งวดหรือว่า 7 ปีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ กำลังต้องการนะครับอยากได้รถเก๋งราคาประหยัดใช้งานคล่องๆเดินทางใกล้คล่องตัวเดินทางไกลก็ได้นะครับตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 คันนี้ถือว่าเหลือเฟือเลยนะครับผม เดี๋ยวมารับชมรายละเอียดตัวรถพร้อมกันเลยนะครับ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวกระจังหน้าโฉมนี้เราจะได้เป็นรุ่นแบบ T-shape นะครับที่เป็นสีดำแบบนี้นะฮะมาพร้อมโลโก้ของทาง Toyota นะครับ สวยๆเลย ไฟหน้า Multi Reflector ไฟถือว่าสภาพใสสภาพสวยนะฮะ สำหรับตัว E ก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับผม กันชนด้านหน้านะครับผมริ้วรอยนี่ แทบไม่มีเลยนะครับนี่สภาพถือว่าสวย ตาไฟทั้งสองฝั่งนะครับ สภาพใสสภาพสวยนะครับไม่มีริ้วรอย นะผิวพรรณตัวฝากระโปรงก็คมๆสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้ของเราก็คัดสวยเกรด A มาแล้วนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะครับ ได้รถคุณภาพเกรด A นะครับ ซื้อรถมือสองซื้อให้สบายใจนะครับซื้อกับตัวแทนที่ไว้ใจได้นะครับของผมก็เป็นบริษัทเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ บนพื้นที่ของตัวเองนะครับด้วยประสบการณ์นะครับมากกว่า 23 ปีในการเปิดบริษัทมานะครับผมตรงนี้สบายใจได้แล้วก็ได้เงื่อนไขทางไฟแนนซ์ที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นเต็นท์ใหญ่นะครับ มาดูตัวรถกันต่อนะตัวรถได้ล้อแม็กนะฮะขอบ 15 นี่แม็กเดิมโรงงาน นะฮะยางกู๊ดเยียร์นะฮะปี 2020 นะผิวพรรณด้านข้าง สวยๆเลยบางเดิม นะไม่มีโป๊สีทำสีมาแน่นอน กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ กุญแจก็ได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม กระจกเดิมแท้ Toyota นะครับอันนี้คือเช็คให้แล้วก่อนรีวิวนะครับได้กระจกเดิมแท้ Toyota รอบคัน นะตรงนี้เราสบายใจได้รถไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับถึงขั้นแบบเปลี่ยนกระจกอะไรพวกนี้ครับ ภายในจะได้โทนสีดำแบบนี้นะครับ ภายในก็ค่อนข้างสวยเลย นะไม่ช้ำ รถปี 17-18 เนี่ยถือว่าสวยเลยนะสภาพนี้ ไม่แค่แสนเดียวกระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับมีเซ็นทรัลล็อกให้ ซอกหลืบหัวน็อตประตูนะครับฝั่งนี้ไม่มีไขไม่มีแกะ นะครับเช็ครายละเอียดซอกหลืบหัวน็อตบางสีอยู่ครบนะฮะ พวกปั๊มต่างๆนะครับ เนี่ยได้เดิมหมด กระจกก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าได้พวงมาลัย3ก้าน สภาพสวยเลยไม่มีลอกไม่มีร่อน เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูเลขไมล์กันนะครับ โอเคเครื่องยนต์ก็สตาร์ทนะครับเป็นปกติทีเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์ตอนนี้ 105,000 นะครับ คันนี้นะครับมีข้อดีคือนะครับมีประวัติเข้าศูนย์แล้วก็ ทางบริษัทเพชรยนต์ของเราได้ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรารอบหนึ่งนะครับเมื่อ 25 เดือนพฤศจิกายนนี่เองนะครับถ่ายตอนที่ 105,872 นะครับตอนนี้ก็วิ่งมาได้ เพิ่มมานิดเดียวเองนะครับ ของเราดูแลก่อนปล่อยอยู่แล้วนะครับพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้เรา ดูแลเปลี่ยนถ่ายให้นะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับจอเป็นตัว CD FM AM ได้แล้วก็มีช่องตรงนี้ครับเป็นช่อง USB แล้วก็ AUX นะครับแอร์ก็ใช้งานง่ายๆเลยทนๆนะฮะ แมนนวลปรับแอร์ความเย็นแรงลมแล้วก็ทิศทางลม power outlet ตรงนี้ให้1จุด เกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับสภาพหัวเกียร์สวย นะครับตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะฮะนี่ นะเดี๋ยวให้เห็นตรงนี้สามารถ ปัดเข้าหาตัวนะครับบวกลบได้ตรงนี้นะฮะ คอนโซลด้านหน้านะครับก็ตกแต่งด้วยสีดำนะฮะมีสี rose gold ตรงนี้สวยๆเลยนะครับตัด เข้าแถบกันกับตัวแผงกั้นประตูนะฮะ แผงกั้นก็สวยสภาพเดิมนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับตัดลวดลายกราฟิกสีน้ำตาลนะสวยๆเลย คันนี้เป็นรถเช่าที่หมดสัญญานะครับส่วนใหญ่ผมดูแล้วนะครับรถน่าจะนั่งเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับเพราะว่าเบาะฝั่งคนขับค่อนข้าง เนียนมากกริบมากนะครับผมนะสังเกตที่อะไรนะครับสังเกตที่ตรงนี้นะครับสังเกตที่ ม่านบังแดดนะฝั่งนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะฮะ คันนี้อย่างที่บอกไปเป็นรถเช่าที่หมดสัญญาเข้ามานะฮะ ประวัติศูนย์ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะฮะนี่น็อต เดิมนะครับปั๊มชัดเจน นะครับพวกสติกเกอร์แน่สนิทนะฮะไม่มีรอยไร้ทำสีหรือว่าพ่นสีมาสาดสี เนี่ยน็อตประตูเดิมนะครับที่ต้องให้ดูนะครับเพื่อให้ลูกค้าสบายใจได้เผื่อพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับและสนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะเดี๋ยวผมพาชมพาเช็คนะฮะเช็คให้ดูอย่างละเอียดนะครับว่าคันนี้เราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อมานะครับ คือเช็คตรงเนี้ยเช็คดูว่าประตูเนี่ย เคยโดนถอดโดนเปลี่ยนเอาไปทำสีหรือเปล่า นะฮะนี่ครับดูประตูฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์ตหัวน็อตไม่มีรอยแกะซอกหลืบเดิมเนี่ย พวกปั๊มต่างๆที่มาจากโรงงานนะครับชัดเจนไม่มีรอยไร้สีหรือว่ารอยโป๊สีทำสีมานะ เบาะด้านหลังก็สภาพสวยงามนะเนี่ย เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด เบาะตึงๆแน่นๆเลย ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะเนี่ยตัวเบาะสภาพสวยสมบูรณ์ เนี่ยเหมือนตัวเบาะด้านหน้าครับไม่ค่อยได้มีคนนั่งครับเบาะก็ถือว่าสภาพสวยไม่มีช้ำเพราะว่าเป็นรถส่วนใหญ่นั่งขับคนเดียว เนี่ย ล้อฝั่งนี้ก็สภาพสวยนะครับ ด้านแก้มฝั่งนี้เลยดูนะครับแก้มติดชิ้นเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีโดนมาเนี่ยมันจะไม่แน่สนิทแบบนี้นะมันจะทำได้ยากครับ เนี่ยไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยนะฮะไม่มีรอยแตก พวกโลโก้สัญลักษณ์ตัว E อันนี้เป็นตัว E นะฮะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีกทั้งหมด2จุดนะครับเวลา เราถอยจอดตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับเวลาถอยจอดตามห้างอะไรพวกเนี้ย ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้มาครบ สำหรับไฟเบรกรุ่นที่3ก็มีให้นะอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ด้านใน ด้านหลังของเขาจะมีกระจกไร้ฝ้านะครับ เดี๋ยวด้านท้ายสวยเลยนะครับไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยถูกชนอะไรมานะครับเนี่ย ท้ายเดิมหมดเลย เดี๋ยวมาเปิดดูสัมภาระนะครับที่เก็บสัมภาระดูโครงสร้างด้านในกันแล้วก็ ดูอุปกรณ์ต่างๆกัน นะครับด้านในก็โครงสร้างเดิม นะครับเป็นอาร์ตต่างๆอยู่ครบไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยโป๊รอยทำสีใดๆนะครับ สังเกตที่จุดหัวน็อตที่ฝากระโปรงฝั่งนี้นี่ไม่มีแกะ หัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับ เนี่ยซีลฝากระโปรงได้ซีลเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้คมๆเช่นเดียวกัน ไม่มีรอยถูกแกะถูกขยับรอยทำสีมานะฮะก็ดูโครงสร้างด้านล่างนะครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ ที่มีก็มีในส่วนของล้ออะไหล่นะครับ ถุงเครื่องมือ ส่วนแม่แรงนะครับ อยู่เบาะฝั่งผู้ขับขี่ขอผู้โดยสารตอนหน้านะครับ นี่ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมซีลเดิมแบบนี้เลยนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบปั๊มชัดเจนนะครับ 1R นะครับปั๊ม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะ ดูฝั่งนี้ดูสภาพว่า ดูสภาพความเดิมต้องเหมือนกันนี่ซีลทางมะพร้าวนะครับ ที่เป็นสีไข่ขาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนะก็จะเป็นปั๊ม 1L นะครับปั๊มเดิมโรงงาน ไม่มีรอยถูกทำสีหรือว่าสนิมใดๆนะฮะนี่นะไม่เคยจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคันนี้ได้รถเดิมเกรด A แล้วก็ประวัติศูนย์นะตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน ฟรีดาวก็ผ่อนประมาณ 5,800 เองนะครับ ผ่อนแค่ 5,800 เองนะครับสำหรับตัว Vios คันนี้นะครับดูแลรักษาง่าย maintenance ถูกนะครับ ส่วนใหญ่ช่างน่าจะซ่อมเป็นทุกร้านนะครับ ถ้าเป็นทุกอู่อย่างการแก้ฝั่งนี้ชิดๆไม่มีโดนมาล้อสภาพสวยเนี่ยล้อแม็กค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็มีรอยอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าคือถ้าไม่สังเกตอ่ะจะไม่เห็นนะฮะเนี่ยแผงกั้นประตูก็สภาพสวยรถมันไม่มีช้ำนะครับ เนี่ยเดิมหมดนะฮะก็ตรงคอนเซปต์นะครับรถไม่แสนหนึ่งจะประมาณนี้ครับผมนี่ไม่มีช้ำซอกหลืบประตูเดิมนะฮะเช็คให้เลยว่ารถอุบัติเหตุหนักมาหรือเปล่านะครับนี่นะครับมั่นใจได้นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ ซื้อรถมือสองซื้อให้สบายใจนะครับ ซื้อกับทางบริษัทเพชรยนต์หรือว่าบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับ อย่างของเราก็อย่างที่บอกเปิดมา 23 ปีบนที่ดินของตัวเองนะครับ ไม่ได้เป็นเต็นท์ที่เช่าเขาอยู่นะครับนี่หัวน็อตคมๆซอกหรือประตูเดิมๆแบบนี้นะครับนี่ดูประตูฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนี่นะครับรายละเอียดตัวรถค่อนข้างสวย แล้วก็นี่จุดสำคัญแผ่นเพจตัวรถนะครับ ที่สำคัญเลยต้องมีทุกคันนะฮะนี่อย่างเงี้ยปี 2017 เลขเครื่องเลขเชสซีพวกนี้สามารถนำไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางศูนย์เนี่ยเขาจะเป็นออนไลน์นะครับสามารถนำให้เครื่องเนี่ยไปตรวจสอบประวัติว่าเข้าเช็คศูนย์ไปเมื่อไหร่นะครับ ไปถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่ แล้วก็เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ เคลมอะไรบ้างนะครับ นี่ล้อฝั่งนี้สภาพสวยอ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเบนซินขนาด 1.5 ลิตรนะครับ Dual VVTi นะครับ ซึ่งดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมันนะฮะเนี่ยพวกหัวน็อตตรงเครื่องยนต์ตรงเนี้ยสังเกตหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับของพวกประแจใดๆนะเนี่ยพวกปะเก็ตยางต่างๆ สภาพสวยสมบูรณ์ แต่ภายในก็แห้งๆนะครับ สติกเกอร์มอกเม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้ค ปั๊ม 1R ชัดเจนนะครับนี่นะครับ รายละเอียดตัวรถค่อนข้างสวยเลยคันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญจุดน็อตด้านใน ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไข ฝากระโปรงยังไม่เคยโดนขันยังไม่เคยโดนถอดนะครับเอาไปทำสี เนี่ยปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับ ได้ฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนดูแล้วก็สภาพสมบูรณ์นะครับเกิน 90% แน่นะฮะ อย่างพวกรูกลม ของตัวฝากระโปรงพวกนี้ ยังคมกริบ นะถ้ารถที่โดนชนหนักมานะครับแบบประเภทเข้าถึงโครงสร้างเนี่ย มันไม่สามารถขึ้นรูปแบบคมๆแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็สติกเกอร์แนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอย พ่นสีทำสีหรือว่าการสาดสีใดๆนะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ แต่ด้านในเช่นเดียวกันนะเม็ดอาร์ตหัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับฝั่งนี้ก็ ปั๊ม 1L ชัดเจนนะฮะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับเบ้าโช้คนะครับสังเกตได้ว่าเบ้าโช้คเนี่ยไม่มีการตัดต่อตัดแต่งนะครับเอารถไปโหลดเตี้ยใดๆนะคันนี้ได้เป็นรถเช่าที่หมดสัญญานะครับส่วนใหญ่พวกนี้เขาใช้รถเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ได้ไปแต่งอยู่แล้วนะครับคานก็ นะครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ พวกรถเดิมๆเนี่ยวิ่งกันยาวๆเลยนะครับ เน้นใช้งานนะครับใครที่อยากได้รถเน้นใช้งานเนี่ย ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ รูคมคมกริบนะครับผม คานไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแล้วก็ ถัดมามาดูคานด้านหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับให้ดูทุกจุดนะครับไม่มีกั๊กนะใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับกับตัว Vios 1.5e นะครับคันนี้ปี 2017-18 นะครับกับไมล์แค่ 100,000 โล ราคา 339,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,800 นะใครสนใจอย่าพลาดคันนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ